ฟังเงินด่วนเลยครับคุณผู้ชมครับมาติดตามและก็อัปเดตสรารการล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราครับที่ต้องบอกเลยว่าตีแตกเป็นที่เรียบร้อยเพราะล่าสุดนั้นไทยเป่าขเขมรงงายท้องกลางเวทีโลกเลยทีเดียวครับพร้อมกับฮุนเซนอาการหนักส่งลูกฮุนมาเน็ตนั้นเจรจาขอยอมแพ้ไทยยังรวมไปถึงอีกเรื่องราวหนึ่งครับจันทบุรีมาแรงล่าสุดนั้นมีการเทป,ปูนหล่อฐานเสาธงชาติไทยประกาศเขตแดนพื้นที่ตัวอยู่ที่เราสามารถยึดคืนจากขเขมรในรอบ10ปีโดยเรามาเข้า เรื่องกันก่อนเลยครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับตำแหน่งายแนนของไทยเรากันก่อนโดยเฉพาะพื้นที่กองทัพที่หนึ่งนั้นตอนนี้ก็ถือว่ายังมีการเฝ้าระวังที่สูงอยู่นะครับเพราะทางฝั่งไทยเราเองก็เริ่มที่จะรุกคืบไปในพื้นที่แล้วเมวื่อวานนี้ก็มีการทําลายบ้านเรือนของเขมนโดยเฉพาะบ้านเมียของกำรลีที่ออกมาร้องไห้รานาวเลยครับบอกว่าสร้างมา4 5่0ปีซึ่งก็มีการสรุปออกมาเกี่ยวกับกองทัพที่หนึ่งครับก็ได้มีการแจ้งออกมาว่าสถานการณ์ด้านของมั่นคงตอนนี้ฝ่ายกัมพู ยังคงไม่มีมวลชนเข้ามาเพิ่มเติมในพื้นที่แต่ก็จะมีชาวบ้านกัมพูชานะครับยังคงพักอาศัยอยู่ในพื้นที่เดิมชชาชิตประจําวันในพื้นที่ตามปกติและก็ไม่มีทีละที่จะอพยพออกจากพื้นที่แต่อย่างใดส่วนบ้านเปรยจันนะครับก็มีมวลชนเนี่ยชุมนุมกันเล็กน้อยร่วมกับทหารต่อชดอรประมาณ20-25คนยังมีการเข้าเวรคอยตรวจการและก็บันทึกความเคลืนน่อนไหวของฝ่ายไทยเราตามปกติอยู่นะครับเหตุการณ์ทั่วไปตอนนี้เนี่ยยังถือว่าสงบนะแต่ก็ไม่ประมาทซึ่งทางกรรมิก หนึ่งเองครับยังมีภารกิจสําคัญเลยก็คือภารกิจเก็บกู้วุตุระเบิดในการสร้างความปลอดภัยพื้นที่บ้านของจานนะครับในวันนี้ก็ดาเนินการสํารวจและก็เก็บกู้วัตถุระเบิดตามแผนปกติอยู่นะครับส่วนการรื้อทําลายสิ่งปลูกสร้างหรือว่าที่พักบ้านของขมรเองซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการปรับแผนดาเนินการอยู่นะครับแต่เราหรือแน่นอนแหละเพราะว่ารื้อไปแต่ละครั้งรื้อไปแต่ละทีขมรก็จุกอกนะครับจะเป็นจะตายซึ่งภาพรวมล่าสุดของแนวชายแดนไทยเราตอนนี้นะครับก็มีกระแสออกมาว่าทีมงาน 1. ต่อห้าหมื หรือว่าทหารแนวหน้าไทยเราช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าห้ามขาดห้ามลาห้ามมาสายเลยครับให้เตรียมกําลังเต็มระบบเพราะเรายังไม่รู้เลยว่าพอเจรจาก,กับขมรไปปั๊มเนี่ยขมรจะยอมหรือไม่ยอมกับข้อตลกลงสันติภาพถ้าเกิดขมรไม่ยอมมันก็มีแนวโน้มสูงโอกาสสูงมากนะครับที่เราอาจจะมีการประทะกันต่อแต่ถ้าเกิดมีการตลกลงสันติภาพกันปั๊บเนี่ยขมรก็ต้องทําตามด้วยถ้าเกิดไม่ทําตามก็เหมือนเดิมนะครับตกลงกันไม่จบอยู่ดีอย่างที่ผมบอกไปแล้วครับยังคงเฝ้าระวังสูงอย่างต่อเนื่องอยู่อีกเรื่องราว หนึ่งครับเกี่ยวกับประเด็นกองกําลังบูรพาเองซึ่งงานนี้ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอารญ,ญประเทศครับได้มีการเปิดใจถึงภารกิจคืนบุรีกับชาวบ้านหนองยาแก้วหลังจากกัมพูชานั้นลุกล้ําเข้ามามากถึง10ปีโดยเฉพาะบ้านหนองจานครับที่จะลงปฏิบัติหน้าที่ในจุดนี้เป็นจุดที่2ครับหลังจากบริเวณบ้านหนองยาแก้วเราก็สามารถทําได้ซึ่งบ้านหนองจานตอนนี้อัปเดตล่าสุดออกมาครับสามารถยึด้นทีคืนมาได้แล้ว60ไร่นะครับเหลือไม่แก่64ไร่เท่านั้นซึ่งทางกองทัพเราเนี่ยได้เตรียมแผนปฏิบัติการไว้ รอเพียงคาสั่งจากหน่วยเนือว่าจะให้ดําเนินการอย่างไรแล้วก็ยื่นคําขาดออกไปเลยครับถ้าเกิดว่าชาวกัมพูชาลุกล้ําเข้ามาในบริเวณของไทยนั้นบางส่วนก็จะมีการรื้อถอนออกไปและยังไม่พอแค่นั้นครับถ้าเกิดยังมาขัดขวางอีกเนี่ยก็สามารถบันทึกเหตุการณ์ไว้ร้องเรียนได้แล้วเราเองก็มีสิทธิ์อย่างชอบธรรมในการดําเนินคดีตามกฎหมายรวมถึงการใช้ตำรวจควบคุมฝูงชนดําเนินการกับชาวกัมพูชาด้วยและก็มีกําลังทหารไทยที่จะดําเนินการกับทหารกัมพูชาซึ่งถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ ตอบตู้แน่นอนเราไม่ยอมนี่ก็เป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่อรัญญประเทศโดยเฉพาะบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับก็ยื่นคำขาดออกมาแล้วว่าขาเมนถ้าคุณมีการลุกล้ำมีการขัดขวางไทยเรา มีการขัดขวางไทยเรากับการดําเนินการเจอดีอย่างแน่นอนต้องแบบนี้ครับต้องยืน่นคําขาดไปเลยไม่งั้นขาเหม็นไม่ยอมแน่นอนเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีรายงานออกมาเหมือนกันว่าก็เริ่มระรมมวลชนกันมามากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเจรัสครับเมียเก่ากำนันลีเนี่ยได้ออกมาร้องห่มร้องไห้มีการอ้างว่าฐานไทยเราหรือบ้านไม่บอกกล่าวกันก่อนนะครับบอกว่าเสียดายการนำมาหากินที่สร้างมาด้วยดําพังดําแรงกว่าจะได้สังกษีแต่ละแผ่นเนี่ยอยู่มาตั้ง 40- 5 0หปีขณะที่ลูกสาวกำนันลีเองครับลูกสาวเจรัสเองก็มีการโพล โพสข้อความว่าบ้านหายไปแล้วนะครับก็เป็นการรื้อถอนของกองทัพ ภาคที่1นของเราเมื่อวานนี้นะครับติดกับบ้านกำนันลีเลยนะซึ่งก็มีการชี้แจงออกมาครับว่าบ้านกำนันลีนั้นเราจะรื้อถอนตอนไหนก็ได้เพียงแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องรื้อถอนเฉพาะตัวบ้านที่เป็นโครงสร้างไม่แข็งแรงก่อนนะครับส่วนโครงสร้างปูนเนี่ยเอาไว้รื้อถอนทีหลังครับเพราะเนื่องจากจะใช้เวลามากในการรื้อถอนซึ่งก็ถือว่าเป็นการประกาศเขตแดนของไทเราอย่างแท้จริงกับการเปิดปฏิบัติการแบบนี้เอาล่ะมาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับความใจชื้นเกี่ยวกับความใจฟูกันเหมือนเดิมทีีี่ลาาสุุดชวันทบรรม ร่วมแรงร่วมใจเทปูนหล่อฐานเสาธงชาติไทยประกาศเขตดินแดนบนพื้นที่ตัวยูเสร็จสับเรียบร้อยซึ่งก็เป็นบริเวณพื้นที่รูปตัวยูครับถนนเรียบชายแดนบ้านผักกาดอำเภอโพน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีก็เกิดภาพแห่งความสามัคคีขึ้นมานะครับเมื่อชาวจันทบุรีรวมกว่า200คนได้ร่วมกันเทปูนหล่อฐานเสาธงชาติไทยอย่างคึกคัก สแสดงอาณาเขตเป็นพื้นที่ของไทยเราอย่างชัดเจนหลังจากปฏิบัติภารกิจเชื่อมแผ่นดินรูปตัวยูที่ถูกตัดขาดมานานนับ10ปีไต้สําเร็จรุล่วงไปไปี่เรียบร้อยตลอดการดํเนิน1นเดือนที่ผ่านมาโดยเราเองก็มีการสร้างถนน15กิโลเมตรนะครับผ่าน56เขา76เบเหวครับและก็เชื่อมแผ่นดินเป็นรูปตัวยูแล้วยังถมดินกลางคลองครับกว้าง35เมตรลึก2เมตรที่มีกระแสน้ําแรงและก็เป็นไปด้วยความยากลาบากอย่างแสนสาหัสเลยกับการเอาแผ่นดินขึ้นมา รอบนี้นะครับเนื่องจากมันอยู่กลางหุบเขาคือเราเนี่ยเดินทางเข้าไปลําบากกว่าเขมรน,นะครับเขมรคือติดถนนของเขาเลยนะถนนชายแดนเลยแต่ว่าเราเนี่ยเป็นป่าและเราก็ต้องทําทางเนี่ยขึ้นใหม่หมดเลย1เดือนเต็มนะครับที่เราเปิดปฏิบัติการนี้และก็สาเร็จดูล่วงไปไปที่เรียบร้อยซึ่งก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของนักชาวจันทบ,บุรีและก็พี่น้องชาวไทยเราทุกคนที่สามารถเชื่อมแผ่นดินไทยเป็นผืนเดียวกันนะครับหลังจากที่รอมานานกว่า10ปีงานนี้ก็หล่อเสาธงครับขึ้นสู่ ยอดเสาเพื่อประกาศเขตแดนอย่างสมบูรณ์นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีนะครับที่เราสามารถเชื่อมแผ่นดินได้สําเร็จและก็เอาแผ่นดินคืนกลับทางฝั่งของเขมนได้ซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับยังเป็นเรื่องดีอย่างต่อเนื่องที่ล่าสุดนั้นรัฐสภาโลกครับรับร่างมติไทยดันปราบแกมเมอร์เป็นวาระเร่งด่วนโอ้โหงานนี้เนี่ยคขมรเรียกว่าแพ้ราบคาบเลยครับแล้วก็หงายท้องกลางเวทีโลกกเลทยทีเดียวเพราะในการประชุมสมัชชาสาภาพรัฐสภาโลกนั้นได้มีการลงคะแนนเสียงครับรับร่างมติ เรื่องการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติและก็อาชญากรรมไซเบอร์เป็นวาระเร่งด่วนในระเบียบวาระประชุมใหญ่เลยด้วยการชนะโหวตด,ด้วยคะแนนเสียงครับ850เสียงและก็ไม่เห็นด้วยเนี่ย200เสียงเท่านั้นซึ่งยติด,ดังกล่าวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไทยเราครับโดยเป็นคุณดังสิมันโรมตัวแทนจากไทยเรานะครับที่เข้าร่วมประชุมและก็ร่วมกันผลักดันเร่งบาบสแกมเมอร์ได้ออกมาระบุว่า สำเร็จแล้วในชั้นแรกของ IPU กับการเสนอวาระเร่งด่วนเรื่องของเซก,กัมเมอร์ของประเทศไทยเราซึ่งตอนนี้สิ่งที่ไทยเราทาครับกาลังเป็นที่น่าจับตามองในเวทีโลกมากๆชาติใหญ่ๆเนี่ยเห็นด้วยกันทุกชาติเลยแต่ที่ไม่เห็นด้วยก็คือขเมศนะครับก็โดนออกมาด่ายับเลยนะครับว่าเห็นแก่ตัวไร้มารยาทางสังคมไม่มีความเกรงใจแล้วก็เป็นประธาน IPU เวทีโลกด้วยนะครับมีการตําหนิตัวแทนของขเมรบนเวทีโลกเนื่องจากขเมศนั้นใช้เวทีนี้ครับจวกทหารไทยเราว่าละเมิด อนุสัญญาเจนีวาคุมตัว18เฉลยศึกแบบที่ไม่เกี่ยวเนื่องอะไรกันเลยครับก็เลยส่งบุตให้ประธานไอพนั้นรวมถึงสมาชิกในหลายประเทศเนี่ยออกมาตําหนิว่าไม่เคารพเวลาของสมาชิกจนกระทั่งชาติอื่นเนี่ยไม่พอใจกันเลยขเขมนกาดจ,จะฟ้องนะครับแต่รอบนี้ฟ้องไม่ได้เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในหลักเกณฑ์ขเขมรไม่อยู่ในหลักกรอบพร้อมกับมีอัปเดตเพิ่มเติมออกมาครับว่าขเขมนนั้นยังไม่ให้ความร่วมมือเกี่ยวกับฐานสแกมเมอร์62จุดที่ไทยของเราเนี่ยส่งไปให้นะครับก็มีการน้าออกมาว่าหลักฐานไม่เพียงพอไม่ ดำเนินการปราบปรามก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นแหละที่อาจจะโดนหนักก็ได้หลังจากนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฮุนเซนฮุนมาเน็ตหรือแม้แต่ชาติขมรยนเนี่ยผมคิดว่าเจองานหนักก้างชิ้นโตแน่นอนซึ่งมาต่อกันอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นวงในลับๆหน่อยจากผู้สื่อข่าวโซสายาหารครับคุณวัชนานานทนุ่มได้ออกมาเปิดเผยว่าสองสามวันที่ผ่านมานั้นฮุนมาเน็ตครับมีการออกมาตอบโทษไทยว่าจะไม่ลงนามสันติภาพ และก็ข้อตกลงหยุดยิงและก็บอกว่าจะไม่ยอมซึ่งก็ถูกมองว่าเป็นการแสดงนะครับพร้อมกับเปิดเผยว่าเมื่อสองสสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นแหล่งข่าวระดับสูงของกองทัพบ,บกได้รับการติดต่อจากคุณมาเน็ตนายกของกัมบ,บูชาเองลูกของฮุนเซนติดต่อเข้ามาเพื่อขอเจราจาก,กับไทยเราครับเพราะอยากหาทางลงแต่ว่าที่ต้องแสดงนั้นเนื่องจากกัวจะเสียคะแนนนิยมไป อ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะกการันตีได้นะครับว่าฮุนมาเน็ตและก็ฮุนเซนเนี่ยยอมไทยเราแบบเกือบทุกอย่างแต่เขาก็ต้องแสดงไปแหละหลอกชววาวคอมเมนต์ไปวันบเพราะการที่เราปิดด่านการที่เรายื่นคำขาดไปแบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น